สายรอไว้
ไปขย้ำอยู่ขย้ำอยู่ ไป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 เอา
ดิ้นสวน เอาสวน
อีกทีอีกทีอีกทีเปล่าเออเอา แหม
แย่งซีนกูเรื่อยเลยเธอ
ไอ้เปอร์นี่เอา60อยู่เรื่อยเลยเว้ย
คันหมานเอาแต่เช้าอีกแล้ว
แม่หูดีชิบหายเลย
เออไม่รู้ว่า ออกไหม ล้าง
ยังอยู่ยังอยู่
เอามันดิ้นอ่ะ เอาเยอะเล่นอีกแล้วเปิดเนี่ยเล่นอีกแล้ว
จะว่าให้ออกวิ่งมามันออก
ย่ำ ยืดยืดดิ
นั่นไงดีแล้ว
ดิ้นแล้วเออดิ้นแล้วพอดิ้นดิ้นแล้วถอย
เดี๋ยวเจอที่ก่อน
อย่าเอาคลิปที่แล้วนะต้องพึ่งเรือเนี่ย แต่พึ่งเรือก็ยังได้ตัวเอาไว้
สายตึงเปี้ยเลยมาแกะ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 
นั่นแน่ดิ้นดิ้นดิ้นเอาล้างให้ออก
ลองหน่อยแป๊บนึง
น่า นั่นแหละไอ้ จับไอ้ตรงนั้นมันอ่ะไอ้ตรงดำไม้ก๊อกนั่นแหละแล้วนั่นแหละแล้วโหนขยมขยมมัน อ้าวมาแล้วมาแล้ว
เออถอยถอยเออ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอามาเออ
มาเลย
ถอยสาวสาวถอย
ถอยยาวถอยยาว
แหมมันแย่ง60กูทุกทีเลย ทำงานอีกแล้วครับท่าน60
โอ้ยเปิดว่าใหญ่เว้ย ลากมาขึ้นมาได้
ลากมา
ไอ้ตัวที่มีเขา ลากมา
ลากมาเลย
โลเว้ย ขย้ำขย้ำ
ทำงานนี้ครับ60
นี่นะเอาอีกแล้วนะเปิดไม่แจ๊ได้แล้ว ไม่แจ๊ได้แล้วนะ
บอกย่าได้ตัวอีกแล้ว
เอาละ
เอาคันผ้าตัวไว้แล้วก็ถือปลา
ไม่ปล่อยสายก่อนเหรอ